สวัสดีครับ พี่น้องในช่องพระแท้สบายใจทุกท่าน รวมถึงผู้ที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมทุกท่านนะครับ วันนี้ถือเป็นวันดีเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ เป็นวันครูนะแล้วก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีจะมาเล่าเรื่องราวในรุ่นพิมพ์เหมือนหน้าเหมือนของหลวงปู่ท่านนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ เซียนใหญ่ๆเขาไม่ได้ถือนะ แล้วก็ เป็นรุ่นสบายกระเป๋าแล้วก็เป็นพระแท้ แล้วก็มีนัยยะ ของความศักดิ์สิทธิ์ มากมายพุทธคุณ หลักล้านเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ชื่อรุ่นว่ามหาลาภแปดเก้านะครับ ซึ่งเลขก็เป็นเลขมงคลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ครับ ก็สองเหรียญแดงๆนั้นเนี่ยเป็นเหรียญที่ผมก็อธิบายไปแล้วนะเป็นเหรียญที่ผมล้าง นะครับล้างผิวเพื่อพิสูจน์นวะกับทองแดงซึ่งเหรียญไม่ได้ต่อโค้ดเนี่ยในชุดข้อมูลตามหนังสือวัดเนี่ย บอกว่าเป็นนวะ แล้วก็ตามสากลที่เล่นกันเนี่ยเรียกว่านวะเหมือนกัน ทีนี้ถ้านวะแบบนี้มันจะไปสอดรับกับเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่มีคำถามมาที่ผมนะครับในลักษณะส่งภาพถ่ายของ พิมพ์นี้ที่ต่อโค้ดนวะใหญ่ที่ตรงสังฆติ ก็จึงได้ถ้าผมอนุมานไม่ผิดก็น่าจะเป็นเหรียญนี้ซึ่งไม่ได้ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ เพราะเป็นนวะ คือถ้าพูดตรงไปตรงมาก็คือนวะไม่ได้ต่อโค้ดตรงนี้ แล้วส่วน ผมไม่ได้ไปพิสูจน์เนื้อหรือยิงเนื้อนะครับผมจึงมีความสงสัยซึ่งพอพูดคลิปนี้เมื่อไหร่ผมนึกถึง เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ปรามาสในใต้กระทู้ว่าถ้าหากว่าดูวันนะเนื้อดูผิวพรรณไม่ออก จะอธิบายเรื่องพระ ได้อย่างไร ผมจึงได้ลงทุนล้างผิวนี้ออกมานะครับเพื่อพิสูจน์ร่วมกันแล้วก็ศึกษาร่วมกันให้เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ที่มาพิมพ์ในลักษณะแบบนี้ใต้กระทู้นะครับ เพื่อให้เกิดการพิสูจน์เนี่ยครับท่านดูออกไหม ถ้าในชุดข้อมูลเนี่ยผมดูไม่ออกผมจึงเนี่ยลงทุนล้างผิวดูแต่ผิวมันก็จะแปลงๆกันเล็กน้อยนะครับแต่มันจะหนักไปทางทองแดง นะครับ คำว่านวะ ก็น่าจะหนักไปทางทองแดง ซึ่งก็เป็นได้นะครับแต่ผมไม่ได้ไปพิสูจน์เนื้อไม่ได้ไปยิงเนื้อว่ามีค่า หรือมีคุณสมบัติเอ็นเอียงไปทางนวะสักแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์อย่างไรนะครับแต่ทีนี้ที่ผมเล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมจะเล่าตามชุดข้อมูลที่ได้มีผมไม่ได้อุปโลกหรือตรัสรู้หรือเล่าเพียงลำพังในชุดข้อมูลหรือความเชื่อของตัวเองไม่ใช่นะครับดังนั้นก่อนที่จะเล่า ข้อมูลต่างๆตลอดจนเหรียญทุกรุ่นทุกปีพศทุกเนื้อทุกพิมพ์เนี่ย ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับรู้รับทราบเนี่ย เป็นเหรียญแท้แล้วข้อมูลนั้นเนี่ยมี มีความ เป็นข้อมูลเป็นพื้นฐานนะครับแต่รายละเอียดในเชิงลึกเช่นจำนวนสร้างเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ในในเชิงซิกแซกอะไรยังไงเนี่ยผมได้เล่าแปะไปบ้างในบางรุ่นบางเหรียญนะแต่จะให้ลงรายละเอียดลึกซึ้งเนี่ยบางคนก็บอกว่าเหมือนยกตัวอย่างก็มีคนไปพิมพ์ใต้กระทู้ว่ารุ่นปลดหนี้ พูดอธิบายสวัยเลยว่า คงจะเป็นเหรียญเก๊ นะครับก็อย่างเงี้ยซึ่งซึ่งผมไม่ได้โกรธก็เป็นวุฒิภาวะของท่านที่ท่านมีสิทธิ์แสดงออกนั่นมันก็จะสื่อให้เห็นว่าท่านไม่ได้ไตร่ตรองท่านมีอคติในการชมคลิป ท่านจะมีความรู้สึกเอ็นเอียงหรืออย่างหนึ่งอย่างใดผมไม่ทราบนะครับและก็บางคนก็บอกว่าขออธิบายสั้นๆนะครับอย่าเอาน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอย่างนั้นไม่เอา มันก็มีแบบนี้ แต่ตรงนี้ผมก็ขอขออนุญาตใช้คำของอาจารย์เฉลิมชัยก็เรื่องของมึง ไม่ใช่เรื่องของกูอะไรประมาณนี้นะครับเพราะส่วนตัวผมไม่ได้โกรธนะแต่ว่านั่นคือนานาจิตตังในความรู้สึกของมนุษย์ที่มันมีความหลากหลายแต่สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยก็เพื่อต้องการสื่อสารนำเหรียญแท้เหรียญจริง และข้อมูลบางส่วนประกอบ เล่าเรื่องราวให้ผู้ที่มีความรักและศรัทธาเหรียญของหลวงปู่หลิวเนี่ยได้รับรู้รับทราบเอาไว้เท่านั้นเองนะครับนั้นสนใจก็เข้ามาชมกันดังนั้นก็จะตอบคำถามเพื่อนพ้องน้องพี่ในชุด ข้อมูลของเหรียญนี้ว่าเหรียญที่ท่านส่งมาให้ชมเนี่ยเหรียญแท้ที่ผมตอบไปแล้วว่าแท้นะครับทีนี้ในคลิปเนี่ยยังไม่มีเหรียญนี้ก็จึงเล่าให้ฟังทีนี้เมื่อเล่าฟังผมเล่าไปแล้วเนี่ยหลังเนี่ยเป็นหลังพญาเต่าเรือนสิบหกพระองค์นะอดีตชาติเนี่ยพระพุทธเจ้าเคยเสวยชาติเป็นพญาเต่าเรือนว่ากันอย่างนั้นนะครับในชุดข้อมูลอีกแหละนะครับดังนั้น อันเนี้ย เป็นภาพถ่ายที่จับต้องได้ไม่ใช่ข้อมูลที่ผมจะอธิบายเรื่องหูเหรียญประกอบท่านเห็นไหมครับหูเหรียญเนี่ย เมื่อเจาะไปแล้วจะเหลือเนื้อประมาณนี้สมมติไม้ชี้ของผมเนี่ยเป็นตัวเจาะเจาะแล้วถ้าเจาะตรงกลางจะเหลือเหรียญกลมๆเหลือเหลือเหรียญประมาณเดียวกันใกล้ๆกันเห็นไหมจะเหลือเหรียญประมาณใกล้ๆกันแต่ถ้าเจาะหนักไปทาง ชิดด้านบนจะเหลือเนื้อด้านล่างนะครับถ้าเจาะชิดด้านซ้ายจะเหลือด้านขวาเจาะด้านขวาจะเหลือ ด้านซ้ายประมาณนี้เหมือนผมอธิบายรุ่น เจ้าสัวก็ดีรุ่น บุญภาวาสนาส่งปีสามแปดเจ้าสัวก็ปีสามแปดนะครับส่วนอันนี้ปีสามเจ็ดนะเพราะ รุ่นมหาลาภแปดเก้า ครับมหาลาภแปดเก้านะให้ดูข้างหลังนิดหนึ่งถ้าสองเหรียญเนี่ยไม่ได้แบ่งใครแล้วก็จะเอาไว้เป็นครูและสามเหรียญนี่ไม่ได้แบ่งนะแต่จะเล่าให้ฟังแล้วก็จะมาสำทับให้ฟังเดี๋ยวจะส่องให้ดูนิดนึงว่าแต่เหรียญนี่ผมอธิบายซ้ำซากไปบ่อยครั้งแล้วเนื่องจากมันมีความรู้สึกที่ มีความรู้สึกเล็กๆต่อคอมเมนต์ต่างๆนนนั่นนี่เท่านั้นแต่ผมก็พยายามสู้เพื่อจะอธิบายนั่นเสียงนกเสียงการะหว่างทางเนี่ยหรือต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยระหว่างทางเนี่ยแน่นอนเราจะต้องสัมผัสมันบ้างนะครับ ดังนั้นถ้ามันไม่เจ็บปวดรวดร้าวจนเกินไปเนี่ยเราก็ไม่หยุดความพยายามไม่หยุดการเผยแพร่ในลักษณะแบบนั้นคือความตั้งใจจริงของผมครับเดี๋ยวไปชมเดี๋ยวใกล้ๆสักสักสักนิดนึงฮะ ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะว่าโค้ดตรงนี้ของท่านแท้ยังไงและตัวตัดเนี่ยเหมือนกันเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะให้ชมตัวท้ายนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะนี่ครับเนี่ยโค้ด โค้ด นะนะตอกชัดเจนแบบนี้ตัวนะตัวนี้ก็คือตัวนะตัวล่างแต่เป็นตัวต่อคนละตัวคนละชุดกับที่ตอกอทองแดงว่าอย่างนั้นนะครับดังนั้น พิมพ์ทรงองค์เหรียญมาเหมือนกันลักษณะมีรอยปรุมีรอย ขรุขระเล็กน้อยเป็นลักษณะระบบกัดกร่อนในการออกแบบออกพิมพ์หรือให้พิมพ์นะแล้วก็คล้ายๆกึ่ง มะละอะไรเงี้ยเรียกว่าผิวมะละก็ก็ก็เรียกได้ไม่ไม่ไม่มีใครว่าอะไรนะแล้วแต่เราจะเข้าใจสื่อสารกันตามนั้นนะครับคำว่าหลวงพ่อหลิวในยุคนั้นหลวงพ่อหลิวแล้วก็ความคมชัดก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปชมขอบตัดนิดนึงครับชมขอบตัดนะสองเหรียญนี่อ่ะใกล้ๆกันเนี่ยเนี่ยครับ ตัวตัดเดียวกันมาจากตัวตัดเดียวกัน ซึ่งในยุคนั้นผมยกตัวอย่างรุ่นสุขใจหงฟ้าแล้วก็หลายๆรุ่นจะตัวตัดจะเป็นตัวตัดเดียวกันนะในลักษณะที่ไม่มีเหตุตัวตัดต้องพังหรือต้องร้าวหรือต้องแก้ไขก็จะใช้ตัวตัดเดียวนะครับซึ่งจะเป็นอมตะซึ่งยืนยันเป็น พระที่ออกมาจาก พระแท้หรือออกมาจากแหล่งการสร้างหรือการผลิตมาที่เดียวกันเดี๋ยวไปชมอีกด้านนะ เห็นไหมครับไม่ว่า ตัวตัดจะอยู่ในสภาพใดเออโทษเหรียญจะอยู่ในสภาพใดหรือจะนำโค้ดชนิดใดมาต่อก็ตามแต่แต่ตัวตัดเนี่ยสื่อให้รู้ว่าเป็นบล็อกที่มาจากตัวตัดเดียวกันการสร้างการผลิต และก็การได้จำหน่ายจ่ายแจกไปนั้นเป็นเหรียญแท้เหรียญจริง ครับเป็นเหรียญแท้เหรียญจริงให้ท่านได้เรียนรู้และจดจำแล้วก็เป็นพระที่ ยังหลักร้อยบวกหลักพันบวกลบพูดง่ายๆเรียกเรียกว่าหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนั้นเราเช่าบูชาถ้าเราศรัทธาศึกษาก่อนสะสมวันข้างหน้าราคาไม่ได้อยู่ตรงนั้น หากท่านที่มีความประสงค์อยากจะสะสมเพื่อเก็งกำไรในอนาคต ก็เอาแนวทางตามผมส่วนท่านที่ อยากเช่าหาสักเหรียญไว้บูชาติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลหรือไว้เกิดแคล้วคลาดภยันตรายหรือปลอดภัยในการเดินทางหรือติดตัวไว้ในในฐานะที่เราเป็น ผู้ที่ศรัทธาของหลวงปู่ท่านก็ไม่แปลกเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ